โห อดดูมีดเลย
โห MM นี่คือไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้วอะตั้งแต่มัน โห
โคตรนานอะ
เราเล่นแต่เฟสอีตาดี
ผมก็ไม่ได้เล่นเลย
ยังไงเราก็โหดอยู่แล้วปะ โอ้ยน้ำลายไหล
อดีต อดีตไอ้โกโบอีลิป
เออ โอ้ยเมาเร็วเกินอุ้ย
ใช่ไหม
โอ้โหดีสิ ทำไมเป้าเป็นอย่างนั้นวะพี่ก๊อฟมาไม่หมดเหรอวะ เปลี่ยนเซนส์ยังไงอะ
ไอ้ไหวแล้วพี่
เดี๋ยวค่อยไปปรับไหวไหวคนเก่งอะเล่นเมาส์ไหนก็เก่งปะ
มาพี่
น้องๆ กูหาเพฟันอยู่หนู
มา
ไม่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 ร้อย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 เฮ้ย
พี่ลอง พี่ลองกดดูดิ
เอาไปหนึ่งก่อนนะน้องเก็บปืนเก็บปืนยังไงอ้าว
อุ้ย ใครเก็บ ไม่รู้
ใครเก็บปืนพี่วะ ถอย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบีเคลียร์บีเคลียร์ บีเคลียร์
พี่ไม่รู้มันเรียกว่ายังไง
มันวางพี่ เฮ้ย
แหลมแหลมแหลมตรงนู้นหนึ่งปีเอ้าปิ๊ง
พี่จิน ไม่คือไม่คงไม่ผมเลยมา
<laughs>
ข้างบนข้างบนตรงที่เราเดินมาพี่
เฮ้ย พี่เองพี่เอง
เรียกอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนช็อตอ่ะเพื่อนเราบ้าไปเนี่ยเพื่อนเราโดนซุดมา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  มานี่กันมากับพี่มากับพี่มากับพี่
จินอยู่ไหนอ่ะพี่จินอยู่ไหนอ่ะ
มากับพี่มากับพี่
ไปเดี๋ยวไปดิ
พี่ อยู่ใช้เฮ้ย ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่
ซ้ายมาซ้ายมา
ยูซี่ยูซี่
ผมสอยหัว สอยหัวผมสอย
ยูซี่
หัวนะ ข้างบนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ผมโดนเข้าหัวว่ะข้างบนไปบีดีกว่า ไม่ตายข้างบนข้างบนข้างบนแทงน้ำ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 น้ำอยู่ คณะพี่มีกัน ใจ เป้าอะไรวะ
มา
โอ้
มันได้เค ใช่เหรอ อ้าว ไม่ทันซื้ออะไรเลยอ่ะ นี่ไงได้ไปละ
สวย มันแฟดปะ
เพื่อนตายตรงไหนเฮ้ยหลังหลัง
ตรงนี้โอ้
หลังมาเหมือนหลังมา
ใช่เหรอ
หลังมาชัวร์ เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ชัวร์ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วตรงนี้ปิ๊งไงตรงนี้
ลงล่างแล้วลงล่างแล้วลงล่างแล้ว รัฐพงษ์ลงล่าง
แย่แย่
นั่นไง อุ้ยอุ้ย คนนี้โหดจริง
ทูทูดามาเนชัน
<laughs>
<laughs> มันคิดว่าเราจะตีฝั่งโน้นเว้ย แล้วเราอะไม่ตี เราจะไปฝั่ง โอ้กระสุนเยอะเกิน พี่จะไปเอามัน
มันก็รวยเกินมันลงล่างพี่มันลงบีแล้ว หลังมา
พี่เบียร์หน้ามาแล้ว พี่เลียหน้ามันไปทีนึง
เอามันนะเอามัน <laughs> ใจเย็นดิ
พี่สองโคตร
พี่ไปไหนเนี่ยเขาวางบี
พี่ลงไม่ได้อะลงทางไหน
เนี่ยเลี้ยวซ้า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 ยนั่นไงนั่นไงท่อไหนเออนี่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 เออ ได้
ไอ้ซี แล้วทำไมบอกว่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่รู้แต่ไม่ก็คิดว่ามันอยู่ตรงนี้มาด้านหลังเอเคอะเอ้า
ไม่ ฮะ
ผมยิงไม่ได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อ
อ้าว อ้าว
เอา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  ไปละ
<laughs>
ไปละ อีกหนึ่งว่ะ
พี่เจหนูสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย
สวยพี่เจนสวยทำไมพี่คมจังวะ
มีอีกตัวมีอีกตัวนึง
ผมโดนหัวตลอดเลยอ่ะ
นี่ไง มาแล้วมีอีกตัวนึง
พี่แม่งข้างคืน
จริง เสียวว่ะ
พี่เอา
เดี๋ยวหน่อย เช็คอะ เฮ้ยบนเฮเว่นเอาวางยังไงอะวางสี่เอา
เฮ้ยวันเอาไซด์พี่วันเอาไซด์วันเอาไซด์นะ เอาไซด์เอา
แย่ว่ะ ดูเนี่ยมาเนชั่น
พี่แม่งสุดทางเลยอ่ะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคะ
ให้ผมเป็นหน้าที่จัดการ
ออฟยิงง่ายออฟยิงง่าย
ใช่ให้ผมเป็นคนหน้าที่จัดการมัน
พี่ยังวางระเบิดเป็น Valorant อยู่เลย
เฮ้ยโอ้โหไม่โดน
เฮ้ยเยอะเยอะไปที่อื่น สองตัวเลย ไม่รู้ที่ไหนอ่ะเรียกไม่ถูก
เฮ้ยตรงนั้นแหละข้างบนหัวพี่อ่ะ
อ๋อถ้า
ใช่ใช่
บนหัวพี่ต้องขึ้นบันไดว่ะ
ปีนบันไดดิปีนไปดิเอ๊ะ จ๊ะ
<laughs>
อยู่ในไทยมีตอน นั่นไง นั่นไง
ไหน ไหน
ไม่ชอบบอมเอ้ยนั่นไง
ไหน
เพื่อนไปแล้วหมายถึงนั่นไงเพื่อนไปแล้ว
อ๋อ ลงที่ปลอดภัยก่อนจ๋อม
แตก มันได้ยินเสียงพี่ละ
เฮ้ย
อุ้ย
พี่แหลกอะไรก็ไม่รู้ตะเกียเป็นจังหวะแบบกึกเออ
ใช่เหรอ
เอ้า
มันจะแตกมันจะแตก
จบเอใช่ปะ
บ
วางเอไม่ใช่เหรอเอ้า
ี
เอ้ยเยอะ ล่ามาตั้งแต่ปากซอยรู้จักแล้วป่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ หมดเอ้ยไม่หมดอ้า
เฮ้ยพี่หัวดิ้งหัวดิ้งตัวนี้หัวดิ้ง80 80 80
เฮ้ยติดติดติดกูยังไงกูยังไง
ตัว
พี่ อ๋อ
มา Next try
ติดประตูอะดิ
เอาเออเฮ้ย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 
หยอง หยอง หยอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยอง หยอง
เฮ้ย
หยอง
เฮ้ย ทำได้ไง
หยอง คนเก่งเท่านั้นถึงจะทำได้ครับ
เราใส่พี่
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเลนนะคะพี่ยาโรย
หนึ่ง
ยามิโร
สอง ข้างในตัวมั้งอ่ะ
ข้อแตกไปหนึ่ง
สาม
แตกไปสอง
สี่
ห้า หก
ไอตัวนี้อยู่ข้างนอกชัวร์
เจ็ด
ข้างนอกเจอ ไอสี่เจอหก
สวย
ไอกาจะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันโถมมันโถมมันโถม
รัด เฮ้ย
มันข้างรักพี่มันข้างรัก
มันจะไปเล่นบอทไง
พี่ช่วยผม อยู่ข้างนอกข้างนอกแทงน้ำแทงน้ำ
บอเลย
แทงน้ำสุดท้ายแทงน้ำ
เอ้าชิดขวา
ลาดวันแทงน้ำ
มันจะรัด ไฟสูง
โอ้
ฮิวฮิวเสร็จฮิว
พี่จินรัดผมอ่ะ
นัดอะไร
นี่ไงนี่ดี
พี่สวยหัวมันนะ
นี่ดีรัดผมทำไม
สวย
โอ้ยชิวๆอ่ะ
เฮ้ยเรามันโหดจริงๆเลยวะสั้น
ไอ้ขังเกิน
มันมาเอาไซส์ พี่แตกมาจริงมาจริง เอาไซส์หนึ่ง
มันสโมกว่ามันเหมือนเป็น อุ้ยพี่กินโทษพี่
โอ้
บนแทงน้ำมีไหม
ไม่เห็นอะ ไม่ได้มอง
อุ้ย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  อุ้ย เฮีย ระดับตัวแข็งนะ
ไม่ดันนะ bomb drop bomb drop
ระดับตัวแข็งนะตัวเนี้ย
โดโด nomination
ระดับตัวแข็งเป่ากบ กินนี่ดี อุ้ยโอ้โหมีออฟพี่ ทางน้ำ ไอ้แทงน้ำ
พี่ก็เอาบอทก่อนเลยละกัน
อุ้ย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 
เฮ้ยหน้าพี่
แทงน้ำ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  เอาหน่อยดีเอาหน่อยดี
มันอยู่เนี้ยมันอยู่เนี้ย
มันอยู่กับเพื่อนวะ ไปแล้วพี่มันไปแล้วไม่มีแล้ว
ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
มันลงบีไปแล้ว
ไม่ไปละกัน ใช่หรอเอาไซส์ดิมันอยู่เอาไซส์
พี่เพิ่งเดินแรง เชี่ย เกมเซนนี่มันอะไรกัน
พี่คมจริงพี่คมจริง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยใต้ตีนใต้ตีน
เฮ้ย ข้างล่าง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 
อ้าวเกือบ
ไอบายพาวเวอร์
ทางไหนทางไหนทางไหน อ้า
นี่ไง เดินรอเดินรอ โอ้ยตัวนี้ overtime ไป
เราแพ้ได้ยังไง
ไม่พี
เอากดผิด
เนี่ยเราก็ไปเอาบอทก่อน3ตัวอันดับแรก
ใช่เอาบอดก่อนมันจะได้ไม่ต้องให้มันสิง
ใช่ใช่ พอเราเหลือ 5คนเราก็ชนะ
บอดมันเอ้ย บอดมันเฉียงมาอยู่แล้วตรงเนี้ย เฮ้ยบอดมันชอบเดินเอาไซส์
โอ้โถมโถม
เฮ้ย bomb drop bomb drop เฮ้ยโถมโถมโถม
ไอ้เหี้ยนี่สวย
โถมโถมเฮ้ยเฮ้ย หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่ได้ลองใช้เป้านี้เลย เอ้า
ของครับ อุ้ย
แรงอะไรแรงอะไรแรงอะไร
ที่หนึ่งเฉย แรงอะไรอ่ะ
แรงอะไรอ่ะ พี่ว่า MG2
เราดูอยู่เฮ้ย
DMG motherfucker
ใช่เหรอ
ดึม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 
ใช่เหรอ จริงวะเนี่ย
อุ้ยนี่ขนาดไม่ได้เล่นมาเป็นปีนะเนี่ยยังโหดเหมือนเดิมเลย
แบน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  ได้ไงวะ
นี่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 
จริงวะเนี่ย
ธรรมดาน้องๆ เฮ้ย พี่ว่าแล้วเราเจอคนโหดสองคนก็คือยศ DMG เราก็แบบ พี่ สู้มันได้
โอ้โหดูแอคแอคคือแอค ทำไมผมเปิดมาได้ MG วะ เกมแม่งโคตรลำเอียงอะ
ดีใจจัง